สวัสดีครับ ผมเกริกวิทย์ ธีระวัจนเดช วันนี้จะนำเสนอโครงงาน BME รหัส 02 ชื่อโครงงานว่าการจำแนกคุณลักษณะสัญญาณ P300 จากสัญญาณสมองโดยใช้วิธี Discrete Wavelet Transform นะครับ โดยโครงงานนี้เป็นโครงงานที่ต่อยอดจากโครงงานสาธิตศึกษา ที่นำสัญญาณ P300 มาใช้วิธีมาหาวิธีการเพื่อที่จะจำแนกสัญญาณให้ได้แม่นยำมากขึ้น โดยในการทดลองนะครับสัญญาณ P300 คือสัญญาณที่เมื่อสมองถูกกระตุ้น ด้วยแสง และเวลาผ่านไปแล้วประมาณ 300 มิลลิวินาทีจะเกิดสัญญาณ P300 นะครับ โดยในการทดลองนี้ ได้ใช้ผู้ทดลอง และเครื่องขยายสัญญาณนะครับโดยเครื่องขยายสัญญาณเป็นเครื่องขยายที่จัดทำขึ้นเองนะครับ มีสเปคมี คุณลักษณะคือ ขยายด้วยกำลัง 100 dB นะครับ 100,000 เท่า และมีช่วงความถี่ผ่านอยู่ที่ 0.1 ถึง 100 เฮิรตซ์จากนั้นและใช้อิเล็กโทรดชนิด Silver Silver Chloride นะครับ 3 อิเล็กโทรดด้วยกันแตะที่ตำแหน่งของ O2 ของ subject นะครับบริเวณ O2 จากนั้น โดยในการทดลอง subject จะจ้องที่ปุ่มเป้าหมายปุ่มใดปุ่มหนึ่งจาก 4 ปุ่มบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ใช้เวลาในการทดลองประมาณ 1 นาที เมื่อครบ 1 นาทีแล้วสัญญาณที่ได้จะผ่าน discrete wavelet transform นะครับ เมื่อสัญญาณผ่าน discrete wavelet transform แล้วจะจำแนกเป็นความองค์ประกอบความถี่ต่างๆ ที่อยู่ในสัญญาณที่จับมาได้นะครับ โดยในสัญญาณ P300 จะอยู่ที่ความถี่ต่ำหรือประมาณ 0.5 ถึง 4 เฮิรตซ์นะครับ และเมื่อทำการแปลงสัญญาณจากโดเมนความเวลาเป็นโดเมนความถี่ด้วยวิธี FFT แล้วจะได้ภาพดังรูปภาพที่ 4 นะครับ จะเห็นได้ว่าที่ความถี่ต่ำจะมีขนาด ของความถี่สูงสูงที่สุดนะครับ จากนั้น เราได้นำสัญญาณที่ความถี่ต่ำคือ 0.5 ถึง 4 เฮิรตซ์ซึ่งคาดว่าจะเป็นสัญญาณที่ P300 อยู่นำมาทำการเฉลี่ยเพื่อหาค่าสัญญาณ P300 จะเห็นได้ว่าจากการทดลองนี้ผู้ทดลองจ้องปุ่มที่ 2 คือปุ่มทางขวามือ ซึ่งเป็นปุ่มเป้าหมาย สัญญาณ P300 ควรจะปรากฏอยู่ ที่peak ต่ำสุดที่เวลาประมาณ 250-500 มิลลิวินาที และเมื่อนำสัญญาณที่ความถี่ต่ำดังกล่าวมาทำการเฉลี่ยแล้ว จะได้เป็นความถี่สัญญาณ จะเห็นได้ว่าสัญญาณ P300 จะถูกปรากฏอยู่นะครับที่เวลาประมาณ 400 มิลลิวินาทีคือเส้นสีเขียว ในขณะที่สัญญาณจากปุ่มอื่น นั้นจะ ไม่เกิด peak นะครับ Discrete Wavelet Transform เป็นคล้ายกับวิธีการในการกรองสัญญาณความถี่ ก็คือจะนำสัญญาณความถี่ จะนำสัญญาณนั้นมาแบ่งความถี่ออกไป เป็นความถี่ต่ำและความถี่สูง โดยในงานนี้ได้ใช้ ดาบูชีระดับ 4 เป็น wavelet แม่นะครับ จากผลการทดลองนะครับจะเห็นได้ว่าสัญญาณที่ จะเห็นได้ว่าดาบูชีระดับ 4 เนี่ยสามารถที่จะแบ่งสัญญาณออกมาได้ และสามารถที่จะจับสัญญาณ P300 ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ และนี่คือโครงงานครับ ขอบคุณครับ
อุ้ยทำไมเร็วจัง